นี่คือความฝันของผู้ชายทุกคนเมื่อออกจากคุกรถเบนซ์10 กว่าคันจอดเรียงกันที่หน้าประตูลูกน้องหลายสิบคนใส่สูทยืนเรียงแถวในรถสปอร์ตสีแดงหน้าหัวหน้าแก๊งมารับด้วยตัวเองหลังขึ้นรถมีสาวผมบลอนด์สวยๆเข้ามากอดการต้อนรับระดับสูงแบบนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้ทุกอย่างเริ่มจากเกมตบหน้าบนเขานี่คือเกมยอดนิยมในคุกเกาหลี2คนเล่นเป่ายิงชุบใครชนได้สิทธิ์ตบก่อนชายหนวดเป็นสุดยอดในเกมนี้เขาตบครั้งเดียวทำให้ชายร่างใหญ่400 ปอนด์สลบไปเลยนักโทษคนอื่นเห็นแล้วไม่มีใครกล้าท้าแต่แล้วหนุ่มน้อยคนหนึ่งลุกขึ้นมาเขาชื่อฮยอนซู เป็นนักโทษหน้าใหม่เห็นร่างผอมบางของเขาทุกคนโห่ไล่กันใหญ่บางคนพูดว่า เด็กนี่เหมือนหนูสองตัวที่กินรากไม้ ฮ่าฮ่าการแข่งขันเริ่มมอขึ้นฮยอนซูเริ่มต้นไม่ดีชายหนวดได้สิทธิ์ตบก่อนเขาจับคอเสื้อฮยอนซูแน่นแล้วตบหน้าอย่างแรงฝ่ามือนี้รุนแรงจริงงอเกือบทำให้ฮยอนซูถูกโยนออกไปแต่เขากลับทนได้อย่างน่าทึ่งทำให้เหล่านักโทษสนใจกันหมดเริ่มปรบมือและเชียร์ให้เขาต่อไปถึงตาขององฮอนซูแต่พับงอของเขาอ่อนแอเกินไปตบไปที่หนึ่งชายหนวดเหมือนนอถูกเกาคันเท่านั้นจากนั้นทั้งสองเข้าสู่การตบกันผลัดกันตบไปมาเพียงแค่สองรอบฮยอนซูก็เริ่มทนไม่ไหวถูกตบจนตาลายไปหมดเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้เขาต้องใช้กลอุบายเห็นเขาเหวี่ยงข้อมือเตรียมแรงในจังหวะนั้นกำมือเป็น หมัดต่อยชายหนวดล้มลงไปฝูงชนที่ไม่รู้ความจริงต่างเชียร์แต่ทั้งหมดนี้ถูกพี่ใหญ่ในคุกฮาวเห็นหมด ถูกต่อยไปที่ชายหนวดย่อมไม่ยอมง่ายๆเขาพาลูกน้องมารุมฮยอนซูทันทีแต่ไม่นึกว่าฮยอนซูแม้พลังน้อยแต่การเคลื่อนไหวว่องไวมากสู้กับคนมากมายไม่ตกเป็นรองตีชายหนวดจนร้องลั่นบนพื้นจนกระทั่งผู้คุมมาห้ามไว้คืนนั้นพี่ฮาวพบเซียนซูแล้วเขาทำทีเตือนเซียนเซียนซูนไม่ให้วุ่นวายที่นี่แต่จริงๆแล้วชื่นชมหนุ่มคนนี้มากวันรุ่งขึ้นหนุ่มหนวดที่ถูกซ้อมไม่ได้มาหาเรื่องเซียนเซียนซุนซูนักโทษที่เป็นบาทหลวงบอกเขาทั้งหมดนี้คือการดูแลจากพี่ฮาวและนักโทษเคารพพี่ฮาวอย่างสุดใจเพราะเขาควบคุมตลาดบุหรี่ในคุกเกาหลีบุหรี่คือสกุลเงินที่แท้จริงทำให้เกิด การแย่งชิงอย่างดุเดือดจนกระทั่งพี่ปรากฏตัวเมื่อ3 ปีก่อนเขาล้มคู่แข่งทั้งหมดด้วยตัวเองตั้งแต่นั้นมาเขาอาศัยอิทธิพลของตัวเองและร่วมมือลับๆกับผู้คุมผูกขาดธุรกิจบุหรี่ไว้คนเดียวกลายเป็นใหญ่ในคุกอย่างแท้จริงแต่ในหน้าหนาวปีนี้มีคนโหดเข้ามาในคุกเขาเป็นคนเกาหลีมาเฟียชื่อดังคิมซองฮันฉายาคิมเย่การมาของคิมเย่ทำให้พี่ฮาวตึงเครียดเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเขาแสดงความเคารพในฐานะรุ่นน้องต่อคิมเย่และแบ่งธุรกิจบุหรี่ครึ่งหนึ่งให้แต่คิมเย่ไม่เห็นพี่ฮาวอยู่ในสายตาไม่เพียงแต่ปฏิเสธเขาต่อหน้ายังติดสินบนผู้คุมใหม่ ห่อขังเขาในห้องมืดจากนั้นคุณจินกระจายลูกน้องของเขาไปยังแดนอื่นและขึ้นเป็นใหญ่ในคุกได้สำเร็จเมื่อพี่ห้าวออกจากห้องมืดเขาไม่เหลือความมุ่งมั่นเหมือนก่อนแต่ถึงอย่างนั้นคืนนี้ยังไม่พอใจเขาส่งชายหนวดไปทำร้ายฉากนี้ถูกฮยอนซูเห็นพอดีเขาพุ่งเข้าไปต่อสู้กับชายหนวดช่วยชีวิตพี่ห้าวไว้ได้เพื่อช่วยพี่ห้าวกลับมามีอำนาจฮยอนซูวางแผนให้เขาทั้งสองร่วมมือกันอ้างว่ามีคนขายบุหรี่ในคุกข่มขู่ผู้คุมทำให้ผู้คุมโกรธจัด ชู ไปให้พ้นเจ้าคนโง่ ผู้คุมถูกจับจุดอ่อนต้องยอมทำตามที่สั่งจัดการผู้คุมเรียบร้อยจัดการกับคุณจินได้อย่างเต็มที่พี่ห้าวพาคนไปจับคุณจินและชายหนวดให้ลูกน้องต้มน้ำนั่นร้อนเต็มหม้อแล้วสาดใส่ขาคุณจินทันทีคุณจินร้องลั่นด้วยความเจ็บบอดแต่พี่ห้าวยังไม่เข้าใจคุณจินกับเขาไม่มีเรื่องบาดหมางกันแถมตัวเองก็เหลือไม่ถึงครึ่งปีจะพ้นโทษทำไมต้องตามฆ่าเขาให้ตายกันล่ะในฐานะหัวหน้าแก๊งชื่อดังคุณจินย่อมไม่ยอมรับสารภาพง่ายๆแต่หนวดที่อยู่ข้างๆกลัวจนตัวสั่นผมรู้เรื่องผมรู้เรื่องผมจะไม่บอกเรื่องของพวกคุณ คุณสอง ชื่อนี้ทำให้พี่ห้าวตกใจมากเพราะโกบิงเจอคือพี่ใหญ่ของเขานอกคุกที่แท้ตั้งแต่ปี 2008 พี่ห้าวติดตามโกบิงเจอร่วมก่อตั้งกลุ่มมหาสมุทรใช้ธุรกิจนำเข้าอาหารทะเลเป็นฉากบังหน้าทำการลักลอบค้ายาเสพติดเมื่อกลุ่มมหาสมุทรขยายตัวมากขึ้นโกบิงเจอกลายเป็นนักธุรกิจที่มีอิทธิพลมากที่สุดในฐานะเบอร์2ของกลุ่มพี่ห้าวดูแลเรื่องสกปรกที่เปิดเผยไม่ได้เพราะเหตุนี้เขาถึงติดคุกแต่ตอนนี้ใกล้จะพ้นโทษแล้วพี่ใหญ่ที่เขาเชื่อใจที่สุดกลับส่งคนมาฆ่าเขาพี่ห้าวไม่อาจยอมรับเรื่องนี้ได้แต่เขารู้ว่านี่ไม่ใช่คำโกหกเขาเทน้ำมันร้อนจัดราดลง บนหัวของคืนนี้เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องทั่วคุกห้าวพี่เริ่มปฏิบัติการแก้แค้นของเขาแต่ในขณะนี้ไฮอุนซูที่อยู่ข้างนอกกำลังแอบจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของเขา ตั้งแต่ฮยอนซูช่วยเฮาพี่กลับมามีอำนาจทั้งสองกลายเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเฮาพี่รักฮยอนซูเหมือนน้องชายอแท้ๆแต่เขาไม่รู้เลยว่าคนที่เขาคิดว่าเป็นน้องชายกลับมีจุดประสงค์อื่น ที่แท้ยอนซูคือตำรวจเพื่อช่วยแม่เปลี่ยนลีเปลี่ยนปีและรักษาเขายอมรับเงื่อนไขของหัวหน้าทีมคิมแทรกซึมเข้าไปในคุกเพื่อเข้าใกล้บุคคลอันดับ2ของกลุ่มต้าซางคือเฮาพี่เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มต้าซางและหาหลักฐานการลักลอบค้ายาด้วยการกระทำที่มีเป้าหมายของฮยอนซูในที่สุดก็ได้รับความไว้วางใจจากเฮาพี่จากนั้นหัวหน้าคิมก็มีข่าวดีมาแจ้งสถานีตำรวจพบไตที่เหมาะสมให้แม่เขาและจะจัดให้ผ่าตัดเร็วๆนี้ฮอยซูดีใจมากเมื่อได้ยินข่าวนี้เมื่อเห็นเขาดูมีความสุขเฮาพี่ที่อยู่ข้างหลังก็ดีใจไปด้วยทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไป ตามแผนดำเนินไปอย่างราบรื่นแต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดคิดวันนั้นฟ้าผ่ากลางวันแสกๆเกิดขึ้นขณะที่แม่ของฮยอนซูเตรียมตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลอุบัติเหตุรถชนได้พรากชีวิตของเธอไปข่าวร้ายนี้ทำให้ฮยอนซูล้มทั้งยืนเขาโทรไปขอร้องพี่คิมหวังว่าจะได้ออกไปส่งแม่เป็นครั้งสุดท้ายแต่พี่คิมกลับอ้างเรื่องผลประโยชน์ใหญ่ปฏิเสธคำขอของเขาและเตือนเขาถ้าปฏิบัติการลับถูกเปิดเผยตอนนี้ทางสถานีตำรวจจะลบข้อมูลของเขาทันทีทำให้เขากลายเป็นนักโทษตัวจริง ทำไมต้องคีลามาแกล้งกันด้วยล่ะ กลางคืนพี่ห้าวมาที่ห้องขังเขาตั้งใจจะเข้าไปปลอบฮอนซูแต่ไม่คาดคิดว่าฮยอนซูจะต่อสู้กับเขาเพราะในใจของฮยอนซูตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ห้าวเขาคงไม่ได้รับภารกิจลับในคุกนี้แม่ของเขาคงไม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่สามารถรับมือกับฮยอนซูที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้พี่ห้าวต้องลงมือทำให้เขาสงบลงอย่างไรก็ตามฮยอนซูไม่คาดคิดเลยว่าวันรุ่งขึ้นผู้เรือนเจือนมาหาเขาเองและให้เขาได้ออกไปข้างนอกหนึ่งวันถามอย่างแรงว่าทำไมถึงจัดการไม่ได้ ต่อสู้กันตัวต่อตัวเลยไหมใจเย็นใจเย็นนะฉันยังพูดไม่จบเลยหัวสมองปวดไปหมด เฮ้ยตามมาเยอะเลยมาพูดกันหน่อยสิ วิกเตอร์ลูมานูกิเห็นร่างที่เย็นชาของแม่หัวใจของฮยอนซูเหมือนถูกมีดกรีดเมื่อกลับไปที่เรือนจำเขาตัดสินใจครั้งใหญ่เขาสารภาพตัวตนสายลับของตนกับพี่ฮอเมื่อเทียบกับตำรวจที่ยืนบนจุดสูงสุดของความยุติธรรมหัวหน้าแก๊งที่ชื่อเสียงไม่ดีกลับดูมีความเมตตามากกว่า1 ปีต่อมาฮยอนซูออกจากเรือนจำในฐานะเพื่อนร่วมทุกข์ของพี่ฮอเขากลายเป็นสมาชิกของกลุ่มไดหยางโดยสมเหตุสมผลทั้งสองคนโด่งดังในวงการนี้อย่างรวดเร็วแต่ดาวเว่ยมือวางอันดับ3ของกลุ่มกลับไม่ชอบฮอยบูนอย่างมากในงานเลี้ยงครั้งหนึ่งเขาถือปืนเดินมาและบอกว่าจะดวลกับฮยอนซู ใช้การทำความสะอาดที่มั่นคงล้างคราบน้ำมัน ทุกคนรอบๆตกใจกับภาพนี้ฮอนซูค่อยๆกดไกปืนจ่อปากกระบอกปืนที่หัวของดาเว่ยโชคดีที่พี่หอที่อยู่ข้างๆคว้าปืนไปได้ทันดาเว่ยที่ถูกหลอกกำลังจะโต้กลับแต่ถูกหัวหน้าโกยองชอนซ้อมหนักตบหน้าติดต่อกัน 4-5 ครั้งเร็วมาก ยูดอนที แด ช่วงเวลาที่ฮิตสุดๆ เลย ที่แท้ดาเว่ยเป็นหลานชายของประธานโกฮอนซูทำให้ดาเว่ยอับอายต่อหน้าทุกคนนี้เท่ากับตบหน้าประธานโกเขาจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาจัดการโฮกและฮยอนซูเพราะอีกไม่กี่วันมีดีลใหญ่กับรัสเซียอีกฝ่ายยอมเจรจากับโฮกเท่านั้น แต่ประธานโกไม่รู้เลยว่าหลานชายของตัวเองตั้งแต่แรกก็เข้าข้างโฮกเพราะถูกประธานโกทารุณตั้งแต่เด็กต้าเหวยเกลียดลุงคนนี้สุดใจเขาโกว่าคืนนี้หัวใจวายเฉียบพลันและเสียชีวิตในคุกทำให้ประธานโกเข้าใจผิดว่าโฮกงอไม่รู้เรื่องแผนฆ่าต่อมาทั้งสองแอบติดต่อคนของรัสเซียด้วยการยุยงของต้าเหวยประธานโกเห็นแก่เงินจึงตกลงทำธุรกิจต่างประเทศอีกด้านหนึ่งตำรวจก็เร่งเตรียมการอย่างหนักแต่สายลับที่จินเจส่งไปล้มเหลวเขาไม่มีทางเลือกนอกจากพึ่งฮอนซูแต่ยอนซูจะเชื่อถือได้หรือไม่ต้องมีการยืนยันขณะที่ฮยอนซูไปไหว้แม่คนเดียวจินเจ หาคนมาลักพาตัวเขาเทน้ำมันเต็มถังราดเขาข่มขู่ให้เขายอมรับว่าเป็นตำรวจโชคดีที่ฮยอนซูอดทนไว้ได้เมื่อเห็นจินเจเขาโกรธจะตะโกนใส่เขาเบื่อชีวิตที่ถูกมองเป็นเครื่องมือแต่เมื่อพี่จินถามเขาว่าเจอหลักฐานการค้ายาของกลุ่มหรือยังฮยอนซูกลับอ่อนแออีกครั้งเขาเล่าเรื่องการค้ายาให้พี่จินฟังเพราะไม่ใช่แค่ตำรวจที่ยากกำจัดประธานโกนี่คือเป้าหมายของพี่โฮด้วยเพื่อช่วยพี่ใหญ่ของตัวเองเขายอมให้ข้อมูลกับตำรวจเมื่อกลับไปเขาเล่าเรื่องนี้ให้พี่โฮทันทีแต่เขาไม่เคยฝันเลยว่าพี่ใหญ่ที่ดูเต็มไปด้วยความเมตตาลับหลังกลับเป็นปีศาจตัวจริงๆแล้วตั้งแต่ฮยอนซูเข้าคุกพี่โฮรู้ตัวตนตำรวจของเขาแล้วแต่เขาตัดสินใจอย่างกล้าหาญว่าจะดึงตัวสายลับคอนอนี้มาเป็นพวกเขาแซงทำเป็นไม่รู้ให้ฮยอนซูเข้าไกลและเมื่อฮยอนซูคิดว่าภารกิจราบรื่นพี่โฮจัดฉากให้เกิดอุบัติเหตุรถชนแม่ของเขาจนเสียชีวิตเพราะเขารู้ว่าในช่วงเวลาสำคัญยอผู้บังคับบัญชาตำรวจไม่สนใจความรู้สึกส่วนตัวของฮยอนซูจริงตามคาดเมื่อพี่จินปฏิเสธคำขอไปงานสภาอารมณ์ของฮยอนซูพังทลายลงและในตอนนั้นพี่โฮฉวยโอกาสติดสินบนผู้คุมให้ฮยอนซูออกไปส่งแม่เป็นครั้งสุดท้ายและจัดการงานศพให้เรียบร้อยการกระทำทัด งดหมดนี้ทำให้ฮยอนซูเสียใจสุดขีดเขาสารภาพตัวตนสายลับให้พี่ห้าวรู้พี่ห้าวแกล้งทำหน้าตกใจแต่ในใจเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะทุกอย่างอยู่ในแผนของเขาถึงแม้ว่าซินซูสายลับนี้จะกลายเป็นตำรวจที่เลวไปแล้วแต่เขายังคงให้ข้อมูลการค้ายาของกลุ่มมหาสมุทรแก่พี่คิมในคืนนั้นประธานโกนำทุกคนมาถึงจุดนัดหมายแต่เมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าไปในเรือท่าเรือด้านกลางมีแสงไฟสว่างไสวรถตำรวจล้อมรอบแน่นหนาพี่คิมระดมกำลังตำรวจทั้งโซมุ่งมั่นจับกลุ่มมหาสมุทรและรัสเซียให้สิ้นซากในครั้งเดียวฉันแค่พูดอะไรเล่นๆก็ได้ แต่เมื่อกล่องถูกเปิดออกพี่คิมถึงกับอึ้งไปเลยข้างในไม่มีของผิดกฎหมายเลยกลับกลายเป็นของเล่นเด็กทั้งหมดพ่อเดิมเดอปาริสมอนนี่ เรเนเบเมอร์เดอร์ จอห์นจอห์นแอน เชนทินเจนนี่ ฮ่าฮ่าในขณะเดียวกันบ่อนอผิวน้ำทะเลไม่ไกลออกไปเซียนซูเฝ้าดูอยู่ที่นี่แล้วที่แท้ชาวรัสเซียใส่เกลือในของแล้วจมลงทะเลประมาณ2 ชั่วโมงเกลือถูกน้ำทะเลละลายไปรวมถึงค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำทั้งสองฝ่ายทำการค้าราบรื่นประธานโกที่มีอารมณ์ดีชูแก้วฉลองแต่พี่ฮาวกลับพูดว่าตนเองไม่เคยดื่มกับคนตายได้โปรดเถอะ เมื่อไฟในห้องถูกจุดขึ้นอีกครั้งประธานโกและลูกน้องถูกจัดการหมดเพื่อไม่ให้ตำรวจสงสัยฮยอนซูให้พี่ฮาวยิงบาดเจ็บตัวเองแต่พี่คิมสืบเบาะแสผ่านการสอบสวนเขารีบเรียกฮยอนซูกลับสถานีตำรวจและเล่นวิดีโอกล้องวงจรปิดให้ดูฮยอนซูเห็นคนขับรถชนแม่นไม่วิดีโอกลับกลายเป็นลูกน้องของพี่ฮาวที่แท้พี่คิมรู้ว่าพี่ฮาวคือผู้บงการแต่เขากลัวว่าฮยอนซูจะแก้แค้นอาจกระทบภารกิจสายลับที่กำลังมาจึงปิดบังผลการสืบสวนไว้ตอนนี้จิตใจของฮยอนซูพังทลายสุดขีดเขาไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรทำไมคนรอบตัวถึงหลอกใช้เขาเพื่อแก้แค้นให้แม่ยอนซูโทรหาพี่ฮา ว่าเขาบอกว่ากำลังถูกสอบสวนภายในครั้งนี้พี่ฮาวอาจรอดยากและต้องมีคนภายในหักหลังแน่ๆพี่ฮาวมองไปที่ต้าเวยยอทันทีเพราะมีเพียงเขาที่รู้ตัวตำรวจของฮยอนซูสุดท้ายฮยอนซูนัดพี่ฮาวเจอที่เดิมพวกเขาจะออกจากโซลด้วยกันก่อนเช้าพรุ่งนี้ แต่เราไม่ไหวแล้ว กลางคืนฝนตกหนักมากต้าเหวยถูกเรียกไปที่บริษัทโดยไม่รู้เรื่องแต่เขาไม่คิดเลยว่าการลงโทษจะมาเร็วยิ่งนักในที่สุดพี่ห้าวใช้ไปชื่อบนโต๊ะทุบต้าเหวยจนตายจากนั้นพี่ห้าวสั่งลูกน้องเก็บเงินสดทั้งหมดและยาเสพติดใส่กระเป๋าแล้วขับรถไปยังจุดนัดพบกับฮยอนซูแต่เมื่อทั้งสองเจอกันฮยอนซูจ้องเขาด้วยสายตาเย็นชาถามว่าทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้พี่ห้าวรู้ว่าซ่อนเรื่องนี้ไม่ได้อีกต่อไปเขายกปืนขึ้นเล็งไปที่ฮยอนซู พวกเขาไม่ใช่แค่น้ำแข็ง แต่ฮยอนซูนั่งลงพร้อมรอยยิ้มขมขื่นเขาเบื่อหน่ายกับโลกนี้มานานแล้วในตอนนั้นเองตำรวจข้างนอกเริ่มปฏิบัติการแต่เมื่อพวกเขาบุกเข้ามากลับพบแค่ฮยอนซูนั่งอยู่คนเดียวบนโซฟาไม่นานการยิงต่อสู้ก็เกิดขึ้นในห้องพี่ห้าวสู้กับคนจำนวนมากไม่นานก็จัดการตำรวจทั้งหมดได้แล้วจ่อปืนที่หัวของฮยอนซูมองดูพี่น้องที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขพี่ห้าวอดสงสารไม่ได้เขาเหนี่ยวไกปืนเปล่าข้างหูยอนซูช่วงนี้เต็มไปด้วยแผนร้ายและการไถรถของพี่น้องจบลงเมื่อพี่ฮาวเดินกระเพลกออกมาในหูยังคงนึกถึงเวลาที่อยู่กับฮอยซูดวงตาเป็นประกายด้วยน้ำตาทันใดนะ นอรถคันหนึ่งพุ่งชนจากด้านหลังรออยู่นานแล้วด้านนอกเขาค้นกุญแจรถจากตัวพี่ฮาวเห็นกระเป๋าเต็มไปด้วยของงอผิดกฎหมายพี่จินยิ้มออกมาอย่างออดไม่ได้ว้าวของสกปรกมากมายขนาดนี้เพียงพอให้อนาคตเขารุ่งเรืองแต่ทันใดนั้นฮยอนซูเดินออกมาไม่รอให้พี่จินพูดอะไรฮยอนซูยิงหัวเขาทันทีจากนั้นยิงกระสุนทั้งหมดใส่ร่างของพี่จินแล้วเช็ดลายนิ้วมือใส่ปืนในมือพี่ฮาวมองพี่ฮาวที่ใกล้สิ้นใจบนพื้นฮยอนซูไม่ลังเลเลยเขาใช้มือปิดปากและจมูกอย่างแน่นจนพี่ฮาวว่าหมดสติไปในที่สุดเมื่อทุกอย่างสงบลงฮอยซูนอนอยู่ในรถเพียงลำพังสายตาเขาว่างเปล่าไร้แอ สงต่อจากนี้เขาจะไปทางไหนดีบางทีผู้นำกลุ่มทรยศคนใหม่อาจเกิดขึ้นฉันคือลี่โกเจอกันใหม่ในตอนหน้า